ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณยายไล่เนาะค่ะ คุณยายไล่ฝันแม่นเนาะค่ะงวดที่แปดก็แตกเลยค่ะหาหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม แตก กลับมางวดนี้เพิ่นฝันอีกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเห็นคนผู้เก่าเขียนเลขให้เพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมสิเป็นแนวใด เป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเราก็ไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณยายไล่พร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
ก็สวัสดีค่ะ คุณยายไล่ค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะกราบ
สวัสดีค่
จ้าจ้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ะคุณยาย
จ้าจ้าจ้า
คุณยายไร่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า จ้า
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายไล่อีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ คุณยายไล่นี่เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมงวดว่างหันงวดที่แปดก็แตกค่ะท่านผู้ชมหาหนึ่งค่ะ ตรงๆค่ะท่านผู้ชม
โอ้กูตรงเลยเนาะ
ค่ะ รอบนี้คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมฝันเด็ดค่ะค่ะรอบนี้บ่ได้อยู่หม้องเก่าเด้อค่ะ ไปหม้องใหม่มาค่ะท่านผู้ชม แนวทางตัวเลขของคุณยายไล่สิเป็นตัวใดเนาะค่ะก็ให้คุณยายเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ คุณยายฝันจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยแม่ก็พันแล้วแม่ก็พยายามลูกยามหลานเนาะ แม่ลูกหลานแม่ก็อยู่ทั้งพี่ดอนจะปูแม่นบ่
ค่ะ
แม่ก็มามาไปไปมาหาเสเวลูกหลานคอยนี่ โอ้ย เขาว่าหยัง
ยามกลางวันนี่ไปหาหลานบ่คุณยาย
ไปตอนคำ
อ๋อ ไปตอนค่ำ
ยังไม่ได้มาฝันเขานำไม่ใหญ่ว่าสิบันซาหามันลือไม่ใหญ่ไล่ไปใส่
ยามแลงมาฝัน
เขาว่า
ผู้เก่านั่นบ่คุณยาย
ผู้เก่าอยู่ไหนออกใส่กับผู้
ผู้ผู้มาต่องวดแม่นบ่คะ
แม่นอยู่
ผู้เดียวกันเนาะ
บ้านนี้ มันนำให้หยังแม่แม่เลยว่า นำหยังนำตัวอย่างนี้เขาไม่ไล่สิบันซาหาบันลือคือเสียงผ่าห้องผลว่า
ค่ะ
อู้จักละ แม่ก็บ่ฮู้หรอกลูกเลยว่า เออแม่ก็มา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 แล้วบัดนี้ ก็ไปนำหาหลานนี่เด้ หลานแม่อยู่ทางดอนเจ้าปู
ค่ะ
ทางตะเวนออก
ค่ะ
ตะเวนออกวัด
ค่ะ
แม่ก็นำไปหาหลานพ่อแม่ก็ไปหาหลานสมือบัดนำมาแล้วมาฝัน โอ้คือฝันแปลกแต่เนาะแม่วะ
ค่ะ
นำหาเฮงแหละเพิ่นว่า นำหาแม่ใหญ่ก็บ่เฒ่าบ่โอเด้เพิ่นนำหาแม่นี่เอ้ยนำมาก็มาตัว อืมเดี๋ยวมาฮอน
คนบ่เฒ่าปานใดแม่นบ่
บ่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 
ผู้หญิงหรือผู้ชายคุณยาย
ผู้ชายผู้ชายมีแต่ผู้ชายทั้งนั้นล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นว่าน้ำเฮานี่เพิ่นว่าน้ำเฮิงแล้วบ่ทันเจอแม่ใหญ่ไล่เพิ่นว่า
ค่ะ
บาดเดียวนี่เจอแม่ใหญ่ไล่
พ้อกันอยู่กลางทางแม่นบ่
พ้อกันกลางทาง โอ้ยเพิ่นมาหอด
ได้คุยกันบ่บัด
ได้คุยกันได้คุยกัน วันนี้ก็นี่นี่แล้วยายก็มาสิละมาหาลูกหาหลานยายก็มาอีลีนละ เฮาว่า
ค่ะ
เฮาว่ากับเรา
ค่ะ
บาดนี้ โอ้ยบาดนี้จักมาแต่ไสมาแต่ไส เอาหนังสือหน่อยมาให้แม่
เพิ่นได้หนังสือมาให้
มาไก่ไก่สิฮอดเดินจะปูห้าศูนย์กับสามศูนย์
เพิ่นเขียนเป็นโตให้เลย
โอ้ยฉันจะโตแล้วเว้ย
เขียนใส่สมุดน้อย
เขียนใส่หมูสมอนหน่อย เพราะว่าสัมผัสกันไปเรื่อยๆบ่บ่ใกล้ใกล้สิฮอดดอนจะปู มีผู้หนึ่งลัดทางไม่ใหญ่ไม่ใหญ่สิมาแต่หน้าค่ำไหน
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เบอร์เจอเลยหนูเบอร์เจอเลยหาศูนย์กับสามศูนย์นี่
โตสีหยังคุณยาย
สีแดง
โตสีแดง
อืม
เพิ่นเพิ่นเพิ่นถือให้ให้เลยบ่
โอ้ยแม่ว่าจะพูดบนลัดทาง
เพิ่นถือมาให้เลย
คือทางลัดกักกัก
แล่นมาลัดทางแล้วก็ป้อนให้เลย
บอลให้มาหายแม่ก็หูหูเมื่อ กาสิฮอดไม่ระยะเฮือนคือเฮือนที่เฒ่าแม่นบ่นี่จะปูเพิ่นบ่
ค่ะ
แม่มาแต่ แม่มาแต่หน้าค่ำหาหลานแม่นบ่
ค่ะ
นี่เพิ่นมายืนได้นี่เพิ่นมายืนได้
ค่ะ
ยืนให้แม่ ยืนให้เลยแม่ก็อ่านตัวแม่ก็หุ่นซื้อกันหาจุดกับสามศูนย์
ค่ะ
แดงจึ่งครึ่งเลยคุณยาย
จักสิว่าไหนเด้อ หืม
แดงจึ่งครึ่งเลยบ่คะ
แดงตัว
โอ
มันสิร้อดหรือบ่รอดแม่ก็บ่ฮู้แล้วก็ฝันเนาะลูก
ผู้เอามาให้นี่แม่นผู้ชายที่นำหาคุณยายบ่
อาจสิแม่นเป็นสาขาเพิ่นตำอิดผู้เฒ่าโตนี่ผู้หนุ่ม
ค่ะ
มารอบนี้เป็นผู้หนุ่ม
ผู้หนุ่มแล้วมันก็มาทางใหม่เนาะ ไผจะเอาแต่คนเฒ่าคนเฒ่ามาแท้ มันก็ต้องเอาสายหน้าค่ำมันต้องคนหนุ่มหนู ต้องคิดเบิ่ง
มีทั้งผู้หนุ่มมีทั้งผู้เฒ่า
โอ้ยทางนี้ผู้เฒ่าทางนี้ผู้หนุ่ม
อืม
ไผจะเอาแต่ผู้เฒ่าผู้เฒ่ามา
ทั้งทั้งผีผู้หนุ่มทั้งจะเป็นออกผู้หนุ่มทั้งจะเป็นตกผู้เฒ่า
เออดอนมักมุกเฮาผู้เฒ่าอยู่แล้ว
ค่ะ
ตัวนี้เพิ่นก็มาสัมผัสเพราะว่าเพิ่นนำหาเฮา
ค่ะ
เพิ่นคือบ่ได้บ่เห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อบ่เห็นตาเห็นหน้าเห็นตาไม่ใช่ไรจักเทื่อเพิ่นว่า
ค่ะ
ได้ยินแต่ชื่อแต่เสียง
ได้ยินเสียงซื่อคือเสียงผ่าห้องเพิ่นก็นำเฮามา
ค่ะ
ค่ะ
นำมาก็ไปเจอทั้งพูน
ค่ะ
เป็นจังซั่นแหน่หนู
นำมามาคิดว่าแม่นคักคักล่ะก็เลยลัดทางเลย
แม่ว่า ก็ละทางตัว
ก็เลยเอาสมุดน้อยนั้นให้
โอ้ยกาสิฮอดเป็นระยะขึ้นที่เท่านี่ มันมันมาถือมาเด้นี่แม่เดินซ้ายแม่บอกแม่แม่สมาเฮือนแม่บอก
ค่ะ
เลยมาให้ ไม่เห็นหาศูนย์ก็สามศูนย์ สิว่าอย่างไรล่ะแม่ก็โมโหแล้วเจ้าพี่ตัวเจ้าพี่ต้มแล้วเนาะ
ห้าศูนย์กับสามศูนย์บ่คะคุณยาย
เน้นเลย เน้นตัวนี้แหละ
ให้เน้นเลยตัวนี้
เน้นตัว
บัดนี้ได้เลขแล้วเพิ่นได้เว้าหยังบ่คุณยายเพิ่นเอาสมุดน้อยมาให้
บ่บ่บ่แม่หูเมื่อ
รู้เมื่อ
แม่แล้วมาแก้ความพันเพราะว่าตีสามแม่เคยฟังข่าวเออแม่บ่บอกแล้วแม่
ตีสามเคยฟังข่าวก็เลยตื่นขึ้นมาฟังข่าว
โอ้ยแม่สำนึกว่าโอ้ยเพิ่นบอกดีบ่เบอร์กูตัวจะปุริยาผู้ข้าก็ไปดีแล้วว่ะอืมไปหาลูกหาหลานเจ้าโศกเอาลาภให้ลูกให้หลานบ่จะปู่จะยาแม่ก็อธิษฐานของแม่คือกันไหน
ค่ะ
บ่แม่นสิว่ามาสัมผัสจังซั่นจังซี่แม่ให้อะไรสามโตพุ่น
แต่ว่ารอบนี้
ไปเอาคักเด้อไปเอาคักเด้อเลขแม่สิเข้าได้วิกนี่ไปคักเป็นระยะระยะระยะคือใส่กรอกเด้อ
แต่ว่ารอบนี้มาให้ห้าศูนย์กับสามศูนย์
อืม
ตัวแดงจึ่งครึ่ง
อย่างนี้ลัดลัดแม่เนาะ
ตัดเนาะตัดหน้าตัดหลัง
ตัดหน้าตัดหลังดอนจะปูก็ไม่มันมันย่อยเด้อเป็นสีสะกิดเจ้าบ้านเจ้าเมืองแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
ไผไปไสมาไสก็นึกนึกไหวเพิ่นตัวแล้วจะไปหลอด
ค่ะ
นี่เฮาก็นึกถึงเฮาย่อมือแต่เฮาฝัน
เรื่องราวความฝันของคุณยายมีหยังสิเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่มีหยังหรอกลูก
ค่ะ ค่ะบ่มีหยังกะขอบคุณ แนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับฟังเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะคุณยายค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลูกเด้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายไล่เนาะค่ะ
อ
คุณยายไล่สามศูนย์เนาะค่ะกันนี่ก็คือสายาของคุณยายไล่เนาะค่ะสามศูนย์กะเพิ่นกะฝันว่ามีคนเขียนเลขให้เพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมกะคนผู้เก่าเนาะค่ะ เป็นผู้ชายเนาะค่ะ เพิ่นก็เขียนให้ห้าศูนย์สามศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชมกะสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ